ปัญหาทางเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกในขณะนี้นะครับก็คือปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นทั้งในสหรัฐแล้วก็ยุโรปที่ตอนนี้บรรดาผู้นำประเทศต่างๆก็กำลังจับตาและเตรียมที่จะหารือร่วมกันเพื่อที่จะรับมือไม่ให้ลุกลามนะครับ โดยที่ความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้บรรดาผู้นำโลกเตรียมที่จะเรียกประชุมฉุกเฉินหารือถึงวิกฤตหนี้สินที่เกิดขึ้นทั้งในสหรัฐและยุโรปนะครับที่กำลังเป็นสาเหตุให้เกิดความวุ่นวายในตลาดเงิน โดยที่แหล่งข่าวจากธนาคารกลางแห่งยุโรปหรือว่า อี ซี บี เปิดเผยนะครับว่าทางสภากำหนดนโยบายของธนาคารกลางแห่งยุโรปจะจัดประชุมเป็นกรณีพิเศษในวันนี้เพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตยูโร ในขณะที่ตลาดต่างๆได้แสดงความวิตกว่าธนาคารกลางจะเริ่มการซื้อหนี้ของอิตาลีและสเปนเพื่อทำให้ราคามีเสถียรภาพแต่ว่าการกระทำเช่นนี้ก็จะสร้างความแตกแยกในสภากำหนดนโยบายด้วย ในขณะที่ตัวประธานาธิบดีนิโคลัส ซาโกซีผู้นำของฝรั่งเศสนะครับที่ปัจจุบันเป็นประธานของกลุ่ม จี ยี่สิบ ก็จะหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินกับนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษภายหลังจากที่มีการลดความน่าเชื่อถือของสหรัฐ อย่างไรก็ตามนะครับสำนักข่าวซินหัวทางการจีนได้เรียกสหรัฐว่าเสพติดหนี้สินและต้องการที่จะให้อเมริกาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้เป็นหลักประกันว่าการถือครองเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐของจีนนั้นยังปลอดภัย ในขณะที่นักยุทธศาสตร์แห่งสถาบัน Societe Generale ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสก็บอกว่าการเคลื่อนไหวของ เอส แอนด์ พี หรือว่า Standard and Poor's ในการลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐนั้นเป็นสิ่งที่ตลาดคาดหมายเอาไว้แล้วและในการเปิดตลาดวันจันทร์ตลาดต่างๆก็จะได้รับผลกระทบในระดับปานกลางอีกทั้งการลดความน่าเชื่อถือของสหรัฐนั้นอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวสำหรับจุดยืนของสหรัฐในเวทีโลกครับ